สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำต้มส้มปลานิล ปลานิลก็จะตัดเป็นชิ้นตามชอบ แล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่วนประกอบนะก็จะมีมะขามเปียก ถ้าเป็นแถวทางภาคใต้แถวนครที่เคยเห็นนะ เขาจะใช้เป็นน้ำส้มจาก หรือน้ำส้มจากตาลโตนด ถ้าไม่มีเราก็ใช้เป็นน้ำมะขามหรือน้ำมะนาวแทนได้ ก็จะมีหอมบุบ กระเทียมบุบ ขมิ้น ตะไคร้ ใบมะกรูด และก็พริกสด ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ หอมกระเทียม ขมิ้น เมื่อน้ำเดือดพล่านแล้วเราก็ใส่ปลาได้เลยค่ะ ใส่มะขามเปียก ใส่ทั้งก้อนเลยกะพอประมาณ มีฟองก็ตักฟองออกทิ้ง ทีนี้ก็ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ หรือจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ก็ชิมดูนะ ถ้าเปรี้ยวได้ตามที่เราชอบแล้ว เราก็ตักมะขามออกทิ้งเลย ทีนี้เราก็ใส่พริก ใส่ใบมะกรูด จากนั้นก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟกันได้เลย สดร้อนๆคล่องคออร่อยตามชอบเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อน แต่ก่อนที่จะจากกัน อามินขอฝากสินค้าเพื่อสุขภาพ ให้ทุกคนได้ช็อปดูใต้ล่างคลิปนี้เลย กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ